รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือนอย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ ครับ nano ok นะจ๊ะมานะครับ nano ok used car นะวันนี้เดี๋ยวพามาชมรถอีกคันหนึ่งนะครับคือรถคันนี้เป็นรถลูกพี่ผมนะครับเป็น Mitsu Strada นะครับปี 2000 นะครับ Mitsu Strada ปี 2000 นะครับก็เป็นรถเดิมๆนะเจ้าของเดียวป้ายแดงนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูรถดูสีรอบคันก่อนนะครับดูสีรอบคันก่อน สีก็ พอได้นะครับมีริ้วรอยบ้างตามอายุนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่รถก็ได้บางเดิมอยู่นะครับ กระบะก็มีบ้างนิดนึงนะครับแต่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ รวมๆแล้วสีเนี่ยได้เดิมนะครับติดเดิมนะครับอาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ยสตราด้าก็เป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับเนี่ยนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าคนหารถใช้ผมว่าตรงนี้ ก็พิจารณากันเอานะครับแต่ผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับล้อแม็กเป็นแม็กเดิมนะครับตรงรุ่นนะครับปี 2000 นะครับ แผงหลังคาสวยเลยนะ หลังคานี่บางป้องเลยนะ ไม่มีปวดไม่มีบวมนะครับไม่ซิดนะครับหลังคาสวย นะครับ ภายในนี่คอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับไม่แตกไม่บวมตามคอนเซปต์ นะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวย นะครับวิทยุเป็นวิทยุเดิมเนาะวิทยุเทปเลยตั้งแต่สมัยก่อนเป็นรถคนแก่ นะครับเบาะไม่ขาดนะครับ ทั้งคนนั่งและคนขับเบาะแคปก็ไม่ขาด นะครับ แผงหลังคาค่อนข้างสวยแล้วมีกล่องเก็บทิชชู่ให้ด้วยนะครับก็คือ <laughs> คนสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่ นะครับ เลขไมล์นี่200,000 กว่านะครับก็ปกติเป็นเรื่องปกติครับ นี่สติกเกอร์พวกลมยางสติกเกอร์บาร์โค้ดอยู่ครบนะครับรถค่อนข้างสวยซุ้มสวยนะครับรถไม่มีโดนหนัก นะ เพราะว่ารถแต่ละคันที่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ยส่วนใหญ่ผมมองแล้วว่ารถมันจะต้องติดเดิมเยอะนะครับเนี่ยครับซอกประตูเดิมหมดมาครับมาดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องเนี่ยนะครับสภาพโดยรวมตอนเนี้ยนะครับ ก็เดิมๆนะครับใช้งานมานะครับมันก็มีดำมีอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทุกอย่างเดิมนะครับมาเริ่มดูจากคานหน้าก่อนเลย นะครับคานหน้าเดิม นะครับไม่มีไลท์นะครับเม็ดอาร์คมชัด นะนี่ให้ดูอย่างนี้ก่อนดีกว่า นะครับทีละขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เรา ซุ้มเสริมเดิมนะครับ แก้มเดิม นะครับ แก้มเดิมนะครับ ซุ้มไม่มียุบไม่ย่นนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะเครื่องเป็นเครื่องอย่างที่บอกนะครับเป็นปี 2000 ท่อ ID ยกแล้วนะครับถ้าว่าปี8 8 8 8ปี 96 นะครับถึง 98 99 เนี่ย ID ตัวนี้ยังไม่ยกนะครับยังเป็น ID เก่าของ CD 56 อยู่ตัวนี้ยกแล้วก็เป็นปี 2000 แท้นะครับ ก็เป็นไฟปี 2000 แท้ไม่ได้ไฟเจาะนะครับ แล้วไฟแท้ด้วยนะครับ ฝากระโปรงนี่ค่อนข้างเดิมเลยนะครับรถคันนี้ติดเดิมเยอะนะครับ ฝาท้ายมีบ้างนิดหน่อยนะครับรถใช้ทุกของนะครับอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ ซอกเดิม นะครับ ซอกเซิร์กเดิม นะครับกาวเดิม นะครับ ซอกเดิมหมดนะครับ ก็มีกระบะที่บุบนิดนึงเป็นเรื่องปกตินะครับรถใช้งานนะครับแต่ว่าเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ รอบกระบะอยู่ครบนะครับรถไม่ได้ทุกหนักอะไร นะครับนี่ นะครับพื้นกระบะอยู่ไม่บุบไม่บี้นะครับ มาเดี๋ยวผมพามาสตาร์ทเครื่องนะครับ เกียร์เกอร์ดีนะครับเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ทุกอย่างโอเคนะครับเกียร์ชิดดีนะครับ สตาร์ทนี่โอเคเลยนะครับเครื่องไม่สะบัดนะครับเครื่องเดินเรียบนะครับไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นี่นะครับเสียงเครื่องไม่มีเคกนะครับเสียงเครื่องไม่มีเคกนะครับสตาร์ด้านี่ต้องอย่างนี้นะครับถ้าเคกไม่ได้เลยถ้าเครื่องแท็กไม่เอาเลย นะครับ เครื่องเดินดีเลยนะครับ ดูที่มีไอไหมนะครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับสตาร์ด้านี่หายากนะครับเครื่องไม่ไอไม่พ่น เครื่องดีนะครับไม่มีไอนะครับดูกันชัดเจนนะครับ เครื่องเสียงนิ่มมากนะครับรถคันนี้นะครับแผ่นดงแผ่นแดมกันร้อนอยู่ครบนะครับ แผ่นนี้อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ นะครับถ้าใครหารถเข้าไร่เข้าสวนผมว่าคันนี้โอเคเลยน่าจับตาเลยนะครับภาษี67เลยนะครับคันนี้ก็ปีหน้าเลยใช้กันยันปีหน้านะครับผมก็เจ้าสตาร์ด้านะครับปี 2000 ก็สภาพประมาณนี้นะครับก็รวมๆสีสันก็มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับติดเดิมเยอะหน้าเดิมหลังเดิมนะครับผิวพรรณอาจจะมีสีซีดบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุเขานะครับราคาไม่แรงนะครับคันนี้นะครับลูกพี่บอกว่าปี 2000 นะเครื่อง 2005 นะครับลูกพี่บอกว่าเปิดไปที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาทนะครับก็ถ้าใครมาดูแล้วชอบใจราคามาต่อรองกันหน้าเต็นท์ได้หน้างานได้นะครับก็ลองดูนะครับ ขอดูลูกพี่บอกขอดูให้ชอบอย่างเดียวชอบแล้วต่อมานะครับผมไม่รู้หรอกว่าลูกพี่ผมได้มาเท่าไหร่นะครับไม่รู้กันแล้วผมไม่มีส่วนได้เสียกับทางเจ้าของเขาด้วยนะครับก็มารีวิวให้นะครับเป็นคนที่ ก็เล่นรถคล้ายๆกันนับถือกันนะครับก็ คันนี้ก็ฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ Strada ปี 2000 นะครับแคปนะครับเครื่อง 2005 นะครับพวงมาลัย power แอร์เย็นภาษีเต็มนะราคา 95,000 บาทนะครับเต็นท์นะครับอยู่ที่นครปฐมนะครับตรงข้าม เดี๋ยวนะ ตรงข้ามไทยวัสดุเลยนะครับตรงข้ามไทยวัสดุเลยนะครับชื่อเต็นท์นะครับ NS รถบ้านนะครับเข้ามาได้นะครับเข้ามาได้นะครับก็ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ <coughs> โทรมาสอบถามกันก่อนได้สอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจเดินทางนะครับก็ คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครที่สนใจก็โทรมาถามสภาพมันก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีล้มนำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ